นั่งมองอยู่นั่นแหละเด้อ บ่ได้กินนำดอก พุ้นน่ะ อยู่ในรถหั่น เฮ้ย พุ้นน่ะ นี่ซื้อหยังน้อยๆ นี่ ตัวดำๆ นี่
ตัวอะไร
เออ มานั่งเฝ้าขนาดเลย เออ เนาะ
มาเลยค่ะ
เอากินข้าว กินข้าวนำกัน
กระบวนเสียธรรมชาติ
กินเท่าที่มี มีเท่าที่กินนะ
อย่างง่ายๆ นะ
กว่ามันไป
มาจะรวมมาโตมานะ
ว่ามันค่อยเยี่ยมมากๆ
มาเด้อ FC แซ่บๆ นำกัน
ใจเย็นเด้อ
จะลุนปะ
อาหารเม็ดเนี่ยมาดึงเหรอ
เรื่องอ่ะ นี่เจ้าของอะไร
หนังตอนนี้เดี๋ยวมาดูนเดี๋ยว
เดี๋ยวเบื่อแม่มาดามเสียงมันมาเก็บเสียงนั่นก่อน
เดี๋ยวมันก็ไปใส่ก่อน
เรื่องวัดบ่ในไปไทยแล้ว
ก็ต้องกินด้วยกัน ไอ้ซัก เบิ่งคลิปข่อยนี่เด้อ แม่นเบิ่งคลิปมาดาม ฝากคลิปนี้ฮอดไอ้ซัก อย่างแฮง เบิ่งแต่ผู้สาวเด้อเจ้าน่ะ
เขาจะไปหรือเปล่า วัน 29 30 เนี่ย
ไป เขาไป ไอ้โป้ยก็บอกอยู่ว่าไป เอา ไอ้โป้ยเพิ่นรู้แล้ว เมื่อวานเพิ่นไปสำนักสงฆ์กับพระอาจารย์
แม่นอยู่ เพิ่นขี่รถยังไปบัดนี้
ขี่มอไซค์
โอ้ น่าเพียง
ไม่คุ้นนัวนะ
โอ้ เดี๋ยวจังเว้ากัน ถ้ามีเรื่องว่าอีเลิกพูดดู เป็นคนไทยที่ไปพูดนี่นะปัญหา
โอ้ รถไงเนี่ยมันหาคนขึ้นหลาย
วางจอดกันนะ
มองจอดนะบัดนี้
มันมีมองจอดนั่นแหละปัญหา
ขี่ซาเล้งนี่
วันนั้นที่ถวายกุฏินั่นเด้ คนก็หลาย โอ้ย มองสิอยู่
มีมองจอดแล้วใส่บ่ได้ดอกครับ ก็งานเท่าไรพร้อมเนาะ เอาไอ้ซักก็ไปนายโปรดได้ป่ะ
เจ้าเข้าไปจอดแล้วเจ้าออกบ่ได้เลยบัดนี้
ไปกับตาหนูบอกให้บักเป็ดมันไปอยู่อ่ะ
แม่น เดี๋ยววันที่ 22 เฮา ไอ้ 23 มากินหมูทะเขาเว้ากัน
เขาถามเขาเนาะ
เพราะว่าเอารถใหญ่ไปมันบ่มีหม่องจอด มันสิเป็นปัญหาแบบนี้ เดี๋ยวอยากไปกิโลที่ตู้ได้ได้ ดีเลย ดีรั้ว
ก็เรื่อยนะ
โอ้
เจอที่จะไม่กล้าบอก เทกระจาดอะไรนะ ที่บอลคอยเด็ดบอลตะนา
เก่งขนาดในเทกระจาดอะไรเลย
บักลา เออ เรียนที่เนาะ แต่มันขึ้นไปอย่าง
เอาดูเลยเหรอ
หนูมักกินแบบนี้นะ หนูคนโบราณ มักมอง
ไปรถ
เออ ตัวซักตัวแรกคนโบราณ
จะลื้อ
โอ้ย จะซักเอาไปเลย
โบราณ โบราณเป็น
โบราณแล้วลึกอะไร ฝากคลิปนี้ถึงตาศักดิ์ อย่าโบราณหลายเด้อ
คนโบราณ
เจ๊ฝากคลิปนี้ถึงตาศักดิ์
เออ เดี๋ยวพูดเลย ไอ้เกิดแคปชั่นเลยเหรอ
อย่าโบราณหลายเด้อ ไอ้ศักดิ์ มาดามบ่กล้าเว้า
ฝากถึงอ้ายศักดิ์ คนบ้าเห็นบอกเบิ่งคลิปให้เด้อซั่น
เบิ่งคลิปให้แน่เด้อ แล้วก็อย่าโบราณหลายเด้อ เบิ่งแต่ผู้สาวเด้อเจ้า
เบิ่งแต่มาดามมันละ
เบิ่งแต่มาดามแล้วก็เบิ่งอีหยัง เพิ่นเบิ่งอีหยัง เบิ่งติ๊กต็อกบ่
เออ ผู้สาวหลายเด้ติ๊กต็อก
แล้วเพิ่นเบิ่งอีหยัง เพิ่นเบิ่งหนังอีหยัง หนังโบราณบ่
เออ จักจักมงมง
สมัยตะกี้นะบ่
เกี่ยวอะไรกับ
ดูคลิปเมื่อกี้นี้
โอ้ย จะจ้างอะไรเท่าไหร่ โอ้ย เบิ่งแต่ผู้สาว ผมว่าบ่แม่นเลยครับมาดาม แม่นหยังซั่น ผมว่าเมียเขาปะ ก็จะจ้าง
แล้วก็ดูคลิปที่พวกเจ้ากินก๋วยเตี๋ยว ที่ตาหนูมาน่ะ ที่ตาหนูบอกว่าตาในจะไปเลี้ยงหมูกระทะวันที่ 23 น่ะ
เออ โอ้ เบ็ดเอาไปเดียวกับตัว
เพลงอาลิส เพลงอาลิส
นี่นะพวกเองก็เราลูนเลยกิน เจ๊ลอย นี่หันหน้างอกเลย
ไปบ่ได้เด้อ
เหลือนะ
ถิ่นเขาได้
เหลือนะกินนะ
คือทางเมือบ่ได้ได้
อยู่บนรถ
อีแม่สิไห้ได้
เจอระเบอ จ้างกู้ภัยพวกคนหาระเบอ
ก่อนจะระเนี่ยมาเกี่ยวฮะ
นี่นะ
เนี่ยเมื่อกี้อ่ะ โอ้ สมอเจียสมอ
นี่เหรอ
กว่านะแค่ละลงกูจีกว่าทั่วบุ้งหัวยัน
นี่หักปืนกันนะ
ปอดเมื่อเมื่อเมื่ออันกี่จะเป็นจะตายไม่เชื่อ ไปดูเลยช่วยอย่าดึง กบนี้กึดเปาะได้กึดเองล่ะ
เยอะจังเลย
เปาะบิดดงอ้อ
ฮะ เปาะบิดดงอ้อ นี่นะไก่ จอฮีนะ เอาติดเค็มยืมแต่รอบไหน
อยากไปช่วยอัน อันเออดงอ้อ
ไอ้มุดนี่นะ บอกว่ามุด
บักไหนเนี่ยอันสไงยังเมียกี่ช่วยช่วย
ไอ้มุดมากันยังเมียหายเหรอ
จะเลยไปพุดมาดาม จะเลยไปพุดปะเหมาะเจอกันไหนไปลงพุดปะเหมาะตรีดปังอะเซงสไงไฟดับกี่ จะเลยที่ไหนได้มุดเออ กิดงตูตุเออมันหาอันอยากไปช่วยเป็นเวนอีก จะเรียกปังสังไงเนี่ย
ว่ากี่ไงผู้กี่กักปีใหม่กี่ จับว่า อันเพลอละเปิด
ที่มันค่อยมีมันเป็นผู้ล็อกจะเห็นเลย
ตู้เสื้อผ้าไม่น่ะ
อืม
ปัดหมาปัดลอดเขาปุ๊บบัดนี้ จุลช่วยอาจารย์ฮิสเดาก็จะบื้นประบนบาน ไปช่วยสมอเจ็บปอเติมพี่แวกไว้ตาบดไม่ไปโอ้ยสักทางกันมาไปมาเจออมบ่สนุกเด้ เจอแต่ไหนบ้ากึดบื้นอะไร นั่งเอาตู้เสื้อผ้าตองกับปูหาไปเด้อันจุสญูเลยแต่ไหนเด้ปอเติมเด้อ
อืม อืม
เฮ้ยมันโลดตะกี้ว่าบ่ตาสักตาเบ้
เขาอันเป็นจีโน
เออ โอ้ไปหาลูกตุ้ยให้ปัวตุ้ยมุยปัดเลยนะอันโตละโอ้
มันไวเนาะ
จักยืมไก่ จะพูดไปจะสังฆทานหน่อยจ้า ลูกละ ไม่ใจช้ำ
เจอปะ อันพุทธเหมาะกันไหนไปจะเรียนปังอะไรเยอะ อยากดีตัวอันเป็นเรื่องอารมณ์อารมณ์อารมณ์
ยอมมาตุ
อันมูดเนี่ยกลองลงตัวเบกเชยอ่ะเออ
นี่แหละจะเบ็ดใจ ไม่เนาะ
เกิดไม่แม็กอ่ะน้องความแม็ก
ยี่ละ
ไม่ได้
ก็ถึงมือต่างกับเบะจ้ะ
อันเป็นเราเป็นกลาแม็ก
ก็ถึงมือต่างเนาะ
มันไม่สิ
ฮะ
เล่ๆแม็กกันมา
ยี่ละจะนั่งโอน
มันก็เอาเป็นมักเตียนั่นก็เตียมาเท่ารุ่น
นี่นะดูใจมองยิ่งเบ้อ
อืม
ขึ้นไปว่าพื้นไป ว่าพื้นไอ้ซัก
เบิ่งในคลิปมาดาม
มึงจะคิดมาดามไป
ลงคลิปเฮาเลย
เบิ่งให้กันแล้ววะ
เสือดอก
เบิ่งเบิดทะเลไป จะโลนคลิปในกันโลนถือไปแต่ต้องมีมาดามเกี่ยวตะกี้
โอ
เจ้าอย่าลำเอียง
้
มันก็นะ
เลยเด้อจะซักเด้อ
จะสักจะดูคลิปให้ถ้ามีมาดามเกี่ยวข้องในคลิปนั้น โอ้ยอย่าเมื่อยใจ คลิปไหนไม่มีมาดามไม่ดูเลย
ใจยังบ่
ระวังหินเด้อข้าวหนูนะ หนูไม่ได้จิหินนะ
ว่าไปสิบังทางไปเลยตะ
เออบองกันนะอันเรียนจังเฮียจุอันจนรอไว้เด้ บองกิมซุงเด้
นี่นะ
บองที่ดงกันเลยนะ
นี่ สี่อัน ก็ต้มจืด
จะต้มจืด
เมนเกี่ยว
อันนี้ต้มจืดนะ
แอม
ฮะ
เออ ไอ้แฟนตัว
ไอ้บองกันนะต้มจืดอะแอม
อย่างอื่นแม่มได้
ก็นึกมันก็รู้อาจีนหรือเป็นก็รู้แบบแม่
ต้มจืดล่ะ
มีตำลึงแม่โด
ต้มจืด
อ๋อต้มจืดเลยเหรอ
ต้มจืดค่ะโอ้
ก็เหมาะ
อย่าลองดูหรือว่าไปอย่าบึงก็รู้นะ
เหมาะกับแอมได้มาดาม
ฮะ
เพราะว่าอันแอมมันตั้งละ
ต้มก๋วยเตี๋ยวไปเรื่องตอน
แอมมันตั้งละ
มันหลายค่ะ
นี่คือต้มจืดนะพี่น้อย
แม่ต้มจืดเยอะ
แกช่วยหิกันอะไรจะมาดัง
แกหิมาดังไป แต่เอ็มได้หิ ลูกไปไปใส่
ใจไหล เอ้า
เอ้ย
แม่
เบิ่งบักใจลอย
แล้วแม่ อย่าเอาคอยปะจากหมู่จาก
ลงบ่ล่ะบัดนี้หึลงอยู่บ่คือเบิ่งหน้าหน้าจะสั่นบัดนี้เฮาสิมีโปรแกรมไปต่อยได้ เออ เออ นั่นน่ะ นี่ก็เริ่มเฮกหางเยอะเริ่มไข่เยอะเริ่มไข่เยอะ โอเคเปอะมิไปมานะ ฮะเริ่มกระดิกหางเยอะเออดิกหางแล้วบ่ย่านแล้ว
มะซัก
ไปบะ
เปะจะมาเบะ
เฮ้ยแม่ละเนาะเพิ่นน่ะกระดิกหางเยอะไปอดวงเยอะใครเยอะใครกระมนแล้ว
จะมาเบะอะ
ไปเยอะบะไปแล้วเนาะเพิ่นน่ะเอ้ยดิกหางดิกๆอยู่นะ <laughs> ฮะไปหาพ่อซักบ่เพิ่นน่ะกระดิกหางแล้วบ่
หาโพบะหาโพซักเบะบะ
เออ ไปเยอะบะ
ไปอยู่หาโพซักอะ
ไปถามหมาเนาะบ่มีดูถามหมาเนาะ
ไปหาโพซัก
โอเคนะคะ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะคะ
มาก็ทำคุณนะคุณอยากไปเนาะ
เอาไปทำมาก่อนแล้วเนาะฟอร์ม
อืม